ของตกแต่งห้องพระที่เป็นงานไม้แกะสลักสวยๆชิ้นนี้นะครับเป็นงานฉากหลังพระพุทธรูปงานใบโพงานไม้แกะสลักปิดทองราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทคุณพี่ท่านใดชอบใบโพชิ้นนี้นะครับแคปภาพไว้ก่อนได้เลยนะครับงานนี้เป็นงานหัตถกรรมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดินลายเส้นทองลงรักปิดทองประดับกระจกสีหนึ่งชิ้นใช้เวลาเวลาในการแกะสลักประมาณสองสัปดาห์ถึงจะเสร็จนะครับสีทองที่คุณพี่เห็นเกิดจากการลงรักปิดทองเดินลายเส้นทองเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเขาโดนแสงไฟเขาจะเล่นไฟสะท้อนแสงสวยงามมากขนาดความสูงจะอยู่ที่ห้าสิบแปดเซนนะครับวัดจากล่างขึ้นบนทั้งหมดเลยหน้ากว้างของตัวใบโพนะครับผมจะอยู่ที่สี่สิบเซนตัวฐานอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับใบโพแต่ละใบเนี่ยเขาจะมีความนูนของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ใช่งานแบนๆงานนี้ไม่ใช่งานอุตสาหกรรมนะครับเขาค่อยๆแกะสลักเดินเลยเส้นทองกันทีละชิ้นทีละอันกันเลยหน้าไม้หนาเกือบเกือบนิ้วเลยนะครับผมด้านหลังปิดงานด้วยการปิดทองสวยงามมากนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคาไม่แพงเลยคุณพี่ท่านใดสนใจแคปภาพนี้ได้เลยนะครับผมพอแคปภาพนี้เสร็จคลิกไปที่ลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์มันจะเด้งไปที่ LINE นะครับส่งภาพนี้พร้อมกับแจ้งที่อยู่จัดส่งกับคุณน้องเจ้าหน้าที่นะครับแล้วเดี๋ยวคุณน้องเจ้าหน้าที่เขาจะประเมินค่าจัดส่งจากสถานที่ที่พี่แจ้งมาอีกทีหนึ่งที่ศูนย์ใช้ระยะเวลาในการจัดส่ง สองถึงสาม วันถึงที่หมายปลายทางเลยนะครับใบโพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคาถูกมากนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้แล้วที่ศูนย์ยังมีผลิตภัณฑ์มากกว่า สองพันห้าร้อย รายการกดติดตามช่องไตรลักษณ์เอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆก็จะนำมาลงเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกๆเลย